นี่ครับ
มันสิไป
รับรองนะครับ FC ของ
มันจะไปอุ้มน้ำ
พ่อพงหรือว่าล้อเลยลุยเลยนะครับ ก็จะได้สินค้าที่มีคุณภาพจากแม่ค้าที่เอาใจใส่นะครับ
โอ้ยยังหยันน้องจำเพราะตัวเองเคยเอฟมาแล้วเจอแบบไม่สวยอ่ะ
ครับ ครับ
โคตรๆเลยอ่ะ ไม่ได้จะเป็นขวด
มีการใส่ขวดด้วยนะครับ
จะเอาน้ำใส่ให้ แต่ว่ามันรับรองไม่หกถึงเขาเพราะเคยส่งแล้ว
อืม อืม อืม
ซ้ายกับปิดน้ำ
ครับ ระวังแง่งหักนะครับ
เอาน้ำมาเทใส่ดีกว่า
เดี๋ยวแม่ค้าวิ่งไปเอาน้ำอยู่นะครับ
มันจังสิไหลปรืดลง เพราะว่าบอนมันจะแช่น้ำได้หลายวันนะอาจารย์
ครับกล่องไม่เปียกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตุ๊กห่อถุงอีกทีห่อป๊อปแป๊กอีกทีห่อซีลอีกที
อ๋อ อ๋อ ครับ
ส่วนตรงนี้จะกันเวลาถ้ารถมันเต้นมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะกันไม่ให้ตัวนี้มันแต่ว่าก็ติดติ๊กเกอร์อีกแล้วล่ะรอบนึง
ครับอันนี้ก็คือวิธีการแพ็คเบื้องต้นนะครับให้กับ FC ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ว่าแม่ค้าแพ็คแบบนี้ทุกกล่องเลยนะครับท่านผู้ชม ครับแพ็คแบบนี้ทุกกล่องเลย
เพิ่นสิสำบายใจเนาะซื้อไปตังมันก็แพงเนาะ
ครับ ครับ เราซื้อเงินแพงเราก็ต้องได้ของที่คุ้มค่า นะฮะ อันนี้ก็เป็นการเอาใจใส่
เป็นอาทิตย์ก็ไม่ตายค่ะมีน้ำ
เป็นอาทิตย์ก็ไม่ตายนะครับเป็นปีก็จะแตกหน่อออกมาใหม่นะครับท่านผู้ชม
<laughs> อาจเป็นหอดปีละเพิ่นได้โทรมาด่าแท้ล่ะ
เป็นกอ เป็นกอในกล่องเลยนะครับ อันนี้พูดเล่นนะครับ
เพิ่นสิได้โทรมาหาแต่ของคือน่านหอดแท้ของคือน่านหอดแท้
ได้มาตามเองถึงบ้านใช่ไหม หรือว่าต้องไปเจอกันที่สภอ.
สพอตำรวจจี นี่คือกันกระแทกกันก้านช้ำ
อืมครับ กันกระแทกกันก้านช้ำนะครับ
น้ำไม่หรอกเพราะตุ๊กจะเขียนตั้งไปแล้วก็ทางตรงแล้วก็จะอันนี้ก็ห่อป๊อกแป๊ก
อืม ตัวนี้ก็ห่อป๊อกแป๊ก อุปกรณ์พร้อมนะครับ อ๋อห่อทั้งใบเลยใช่ไหมป๊อกแป๊กเนี่ยครับ
แมนค่ะ
อ๋อ ป๊อกแป๊กนี่ทั้งใบเลยนะครับท่านผู้ชม ป๊อกแป๊กทั้งใบเลยนะครับ
ถึงได้เลือกกล่องใหญ่ๆให้ลูกค้า
อืม ป๊อกแป๊กทั้งใบเลย ผู้ช่วยไม่อยู่นะครับ วันนี้ ผู้ช่วย
รับเหมา
ไปรับเหมาที่กรุงเทพนะครับ ก็เลยปล่อยให้เจ๊เจ้าของร้านลุยอยู่คนเดียว
แต่ว่าถ้าทำใจเย็นๆมันก็เรียบร้อย แต่เราก็จะทำให้เรียบร้อย
ครับ อันนี้ก็ทำใจเย็นๆก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ทุกท่านก็จะทำแบบนี้ทุกท่านแหละนะครับ ส่งให้ลูกค้า อันนี้ก็เป็นการที่ว่าอยากให้ FC ทุกท่านได้เห็นวิธีการแพ็ค
บางคนเราเคยเอฟมาเป็นต้นแบบนี้แล้วเราก็ไม่ได้ว่าเนาะบางครั้งมันอาจจะร้อน
ครับ ครับ
ตู้รถขนส่งอะไรเงี้ยมันอาจจะร้อนไง
ครับ อย่างผมเองเนี่ยต้องฝึกแพ็คอีกเยอะนะครับ ผมไม่ใช่คนที่ค้าโดยตรงนะครับ บางทีที่ FC เคยสั่งไปอาจจะผิดพลาดเนาะ ในการแพ็คอย่างเงี้ยครับ ต้องฝึกแพ็ค
หน่อยนะ
นี่ใส่อะไรอีกคะนี้นะ
กันเวลามันหกซื่อ้
โอ กันน้ำหกนะครับ ใส่ถุงอีกนะครับ นี่ครับ
นี่ก็เตรียมมัดได้แล้วทีเนี้ย
กันน้ำหก ครับ กันน้ำหกนะครับ อันนี้ก็มัดเหรอครับใส่สองถุงเลยเหรอ
มัด ใส่ถุงเดียวแต่ว่าจะเอาหนังยางรัดตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็ขดลงอีกทางหนึ่ง
ครับ
น้ำไม่หก ก็เคยส่งไปให้ลูกค้าหลายคนเหมือนกันถ้าส่งแบบต้น
ดู อันนี้คือขั้นตอนการที่กันน้ำหกนะครับ ดูวิธี กันน้ำหก
อยากสร้างคอยได้บาทนี้ บาทนี้พูดไม่ได้ว่าไอ้ขนส่งอ่ะ
ครับ
เขาก็จะกลับหัวกลับหางกันแล้วกองนี้จะมี3ต้น
อันนี้เรามาบรรจุ ครับ อันนี้บรรจุลงกล่องนะครับ กล่องนี้มี3ต้นของใครนะครับนี่
ของครูอีทท่าคันโท
ของครูอีทท่าคันโทท่าคันโทก็กาฬสินธุ์นี่
แม่น
โอ้ไม่ไกลทำไมไม่วิ่งรถไปส่งเลย
โอ้ยอยากไปอยู่ค่ะแห่งอยากไปให้หอดมือลูกค่ะ
<laughs> ถ้าลูกค้าส่งค่าน้ำมันมาให้นี่ไปไหม
ไปค่ะท่าคันโทนี่หลายคนอยู่
เออครับ อ๋ออันนี้ก็เอาเชือกผูกมัดติด
ติดรังเพราะว่า
อ๋อ
รังมันไม่ได้แน่นเต็มเปี้ยเหมือนพัสดุ
ครับ โอ้ครับนี่ต้องผูกมัดติดลังอีกนะครับ ติดกล่องที่เราส่งนะครับ นี่ท่านผู้ชม
เพราะว่าเวลานั้นน่ะ
นี่ครับ
ถ้ามันคว่ำนิดหน่อยมันล้มมันก็จะแบบ
อืม ครับ มันจะหลุดลง
ต้นไม้เขาไม่ดิ้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้นไม้มันจะไม่เคลื่อนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะไม่เคลื่อน
แล้วก็ผูก
แห่งศัพท์ภาษาแห่ง
ครับ มันไม่ดิ้น <laughs> ไม่ดิ้นนี่คือของมีชีวิตนะ
แล้วเราก็จะเจาะรูแบบนี้ให้ลูกค้าให้ต้นไม้หายใจได้
<laughs> โอ้ ให้มันระบายอากาศครับ
ค่ะ
ให้อากาศเข้า
มันจะคลายน้ำไปในรถมันจะไม่ร้อน
ครับ ครับ มันจะไม่อบอ้าว มันมีอากาศ
ถ้าไม่มีผิดพลาดที่ว่าใบเหลืองอะไรไม่มีผิด
ครับ พอเราผูกแล้วเราก็เจาะรู
เพราะว่า
ข้างกล่องอีกนะครับ
แม่นี่จังที่จังไหนมันก็บ่ร่วง
ครับ อืมครับ
ต้นไม้จะอยู่สภาพแบบ
ครับ อยู่แนวไหนก็ได้ แต่เราเขียนไว้ส่งแนวตั้ง
เราจะเขียนแนวตั้งให้เขานี่ทำให้
ครับ อ๋อ ทำหูหิ้ว
ว่า
ใช่ใช่ใช่
ของฉันต้นไม้นะ
อ๋อครับ
มันจะ
คือต้องหิ้ว ต้องหิ้วแบบนั้น
เนียนเนี่ยดิ้นยังไงมันก็
ครับ ดิ้นยังไงก็ไม่หลุด
ช้ำยาก
ครับ
ถ้าสองต้นเนี่ย เจ้านี้มีสามต้นก็จะผูกรัดเข้าไปอีก
สามต้น
ผูกรัดเข้าไปอีก
ครับ
ปิดกล่อง มันจะช้ำน้อยมาก
ครับ
แต่ถ้าแฟนอยู่มันจะมี confirm ของลูกค้าจากไอ้นั่นอยู่ให้ช่วย confirm ให้ มันจะไม่ดิ้น
ครับ
นี่คือเสร็จ แล้วก็จะเจาะรูให้
ครับ อันนี้ก็คือแพ็คเสร็จแล้วนะครับ ของครูอีทอย่างนี้นะครับ
เพราะทุกขั้นตอนแต่ละคนตุ๊กจะถ่ายวิดีโอ
นี่ครับ แล้วก็จะเจาะรูนะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่งแล้วก็ใส่หูหิ้วด้วยนะครับ นี่คือต้นไม้ที่ต้นใหญ่ต้นสูงนะครับ ของทางร้านนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ของครูอีท
ไม่ดิ้นเพราะยังไงต้องมันคว่ำหัว
ท่าคันโท ใช่ไหมครับ
ค่ะท่าคันโท
ท่าคันโท
อาจารย์อีท
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ถ้าเป็นต้นเล็กจะใส่ตะกร้านี้ไปทั้งกระถางหนักมาก
อันนี้ครับคือต้นเล็กนะครับ
ไม่มีช้ำ
ไม่มีช้ำ
คว่ำหัวลงก็ไม่มีปัญหา ถ้าแบบว่าไม่กระแทกหลุดมือ เพราะเราจะล็อก
ครับ
ล็อกกระถางให้ลูกค้า
ครับ อันนี้คือการแพ็คส่งลูกค้านะครับ ไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ จะแพ็คอย่างดีเลย
ถ้ามันไม่มีช่องอากาศออกอ่ะ คือน้องจะร้อนอบอ้าวแล้วใบเหลืองไปถึงลูกค้าแต่นี่ถ้าเหลืองก็คือจะเหลืองแบบเหลืองโดยธรรมชาติของเขาเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็คือล็อกหมด 10 ต้น
เออแล้วน้ำที่หกตรงอย่างนั้นล่ะ
ทีนี้น้ำอยู่นี่บอก
โอ้ไม่เป็นไร
อ๋อบ่เป็นหยังมันคาอยู่ก้นกระตาซื่อๆเทออกได้
ครับ ขนส่งเขาส่งได้ใช่ไหม
ได้ได้แต่ว่ามันน่าจะไปร่วงเนี่ย
อ๋อ ครับ
โอ้เขาคือสิบ่ไปงุ้มของหนูคือเราก็เป็นกระตา
ครับนั่นครับ อันนี้คือการแพ็คส่ง
อันนี้ให้น้องระบายอากาศ
แต่ละอย่าง ครับ เจาะรูระบายอากาศ
ไม่มีดิ้นติดฟอง
ครับ
น้องจะไม่ช้ำอันนี้ต้นเดียว ก็ส่งตะกร้าให้
ตะกร้าหิ้วเหรอ
15 ต้น
15 ต้น โอ้มีเป็นแบบตะกร้าหิ้วเลยนะครับท่านผู้ชม